คุณผู้ชมน่าจะเห็นว่าผิวหน้าน้องโก้มันดูขาวขึ้นจริงๆนะครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearry กันอีกแล้วนะครับหน้าขาวมากนะครับในคลิปนี้น้องโก้จะมารีวิวนะครับเซตไอเทมสกินแคร์นะครับที่น้องโก้ได้ทดลองใช้กับตัวเองนะครับประมาณ 2 สัปดาห์แล้วทำให้หน้าขาวขนาดนี้นะครับอยากบอกว่าเป็นเซตไอเทมจากแบรนด์ Dermasensa นั่นเองนะครับเริ่มกันตั้งแต่เจ้าตัว Cleanser นะครับตั้งแต่เซรั่มวิตามินซีแล้วก็มา Moisturizer นะครับทั้ง 3 เซตนี้น้องโก้ได้ทดลองใช้แล้วนะครับได้รับผลลัพธ์อะไรเปลี่ยนแปลงกับผิวบ้างจะมาแชร์จะมารีวิวให้ฟังทั้งหมดในคลิปนี้เลยครับก่อนจะไปชมนะครับน้องโก้ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับถ้าใครกดเรียบร้อยแล้ว ติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับเอาละครับถ้าอย่างไงนะครับเรามาเริ่มกันที่สเต็ปแรกนะครับนั่นคือการทำความสะอาดผิวกันดีกว่าครับสำหรับตัวน้องโก้นะครับน้องโก้ใช้ Dermasensa AC Plus ตัวนี้นั่นเองนะครับเขามีชื่อเต็มๆว่า Dermasensa AC Plus นะครับ Active Clearing Cleanser นั่นเองนะครับน้องโก้ยังครับอยากจะบอกว่าเจ้าตัว Dermasensa เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเขามีหลากหลายสูตรนะครับแล้วแต่สภาพผิวนะครับแล้วแต่ปัญหาผิวของคุณผู้ชมนะครับสำหรับตัวน้องโก้เนี่ยคนที่มีผิวมันแล้วก็เป็นสิวนะครับจะเลือกสูตรนี้เพราะว่าเขามีคุณสมบัตินะครับที่กำจัดสิ่งอุดตันนะครับในรูขุมขนนะครับมีคุณสมบัติจาก AHA แล้วก็ BHA นะครับช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ลดโอกาสการอุดตันของสิวนะครับแล้วก็สามารถทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างดีมากๆมันจึงเป็นสูตรที่เหมาะสำหรับคนที่ผิวมันแล้วก็เป็นสิวนั่นเองครับสำหรับเจ้า cleanser ตัวนี้นะครับเดี๋ยวน้องโก้จะลองบีบเนื้อน้องเขาให้ดูนะครับเนี่ยนะครับเนื้อน้องเขาจะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้นะครับเป็นเจลใสๆนะครับแล้วเวลาคุณผู้ชมล้างหน้าเนี่ยนะครับมันจะสังเกตว่าฟองน้อยมากๆหรือแทบจะไม่ค่อยมีฟองนะครับจริงๆแล้วนะครับเจ้าตัวฟองเนี่ยนะครับมันจะเป็นส่วนที่ทำให้เกิดสิวอุดตันได้นะครับเพราะว่าสารที่ทำให้เกิดฟองเนี่ยมีส่วนที่ทำให้ผิวเนี่ยนะครับเกิดอาการระคายเคืองแล้วก็เป็นสิวขึ้นมาได้เจ้าตัวนี้นะครับเขาก็เลยไม่ค่อยมีฟองนั่นเองนะครับแล้วเวลาเราล้างหน้าเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะรู้สึกว่ามันลื่นๆนะครับแล้วก็ล้างหน้าได้ง่ายแล้วก็สะอาดมากๆนะครับที่สำคัญคือหลังจากล้างไปแล้วนะครับน้องโก้ชอบเจ้า cleanser ตัวนี้ตรงที่ว่ามันไม่ทำให้ผิวแห้งไม่ทำให้ผิวตึงนะครับแล้วก็หลังจากล้างไปแล้วรู้สึกถึงความสะอาดมากๆนะครับและนอกจากนั้นนะครับน้องโก้รู้สึกว่าพวกสิวอุดตันสิวเสี้ยนต่างๆนะครับมันค่อยๆดูลดลงนั่นเองนะครับน้องโก้ก็เลยชอบเจ้า cleanser ตัวนี้มากๆเลยทีเดียวครับสำหรับสเต็ปต่อมานะครับหลังจากที่เราล้างหน้าทำความสะอาดผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาบำรุงผิวด้วยเซรั่มวิตามินซีเข้มข้นจาก Dermasensa ตัวนี้กันดีกว่าครับเจ้าตัวนี้นะครับเขามีชื่อว่า Dermasensa นะครับ C Super Serum นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับข้อเด็ดของเขานะครับความเด็ดของเขาคือเขามีวิตามินซีที่เข้มข้นนะครับจาก L-ascorbic acid ถึง 20% เลยทีเดียวนะครับซึ่งมันมีประสิทธิภาพแล้วก็มีคุณภาพในการปรับนะครับสภาพผิวของเราเนี่ยให้ดูสว่างดูกระจ่างใสขึ้นนะครับกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ลดในเรื่องของ ริ้วรอยนะครับจุดด่างดำได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวครับเดี๋ยวน้องก็จะลองบีบเนื้อน้องเขาให้ดูนะครับว่าเนื้อน้องเขาเป็นแบบไหนนะครับนี่เป็นเนื้อใสๆนะครับมีความเหลืองอ่อนๆนิดเดียวเท่านั้นนะครับแล้วเวลาเกลี่ยเนี่ยนะครับสามารถเกลี่ยได้ง่ายนะครับคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าเวลาเราทาลงบนผิวนะครับมันอาจจะมีความร้อนเผาๆสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนื้อเซรั่มนะครับเขามีวิตามินซีที่เข้มข้นนะครับมันเลยมีปฏิกิริยากับผิวอันนี้คือเรื่องปกตินะครับไม่ใช่อาการแพ้แต่อย่างใดครับหลังจากทาไปแล้วนะครับคุณผู้ชมจะรู้สึกว่ามันเกลี่ยได้ง่ายแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ซึมลงผิวได้อย่างรวดเร็วนะครับเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้คงต้องบอกว่ามันมีส่วนผสมของไดเมทิโคนนะครับหรือว่าเจ้าตัว ซิลิโคนนั่นเองนะครับเจ้าตัวซิลิโคนเนี่ยจริงๆแล้วนะครับมันก็มีส่วนนะครับน้องโก้ต้องบอกว่ามันมีส่วนที่ทำให้ผิวเนี่ยเกิดการอุดตันได้นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับแบรนด์ไหนนะครับแบรนด์ระดับโลกต่างๆนะครับเขาก็ใส่เจ้าตัวนี้กันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเขาใส่มาเพื่อให้ผิวเรานะครับรู้สึกว่ามันดูเรียบมันดูเนียนมันดูถูกเติมเต็มอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งหลังจากทาไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะรู้สึกว่าผิวมันเนียนๆขึ้นจริงๆนะครับเจ้าตัวนี้นะครับแต่น้องโก้อยากจะบอกว่าเจ้าตัวไดเมทิโคนหรือว่าสารซิลิโคนที่เขาใส่มาเนี่ยนะครับมันถามว่ามันมีส่วนที่ทำให้เกิดการอุดตันได้ไหมมันมีส่วนครับแต่น้องโก้นะครับต้องบอกว่าคนที่ผิวมันมากๆแล้วก็เกิดสิวอุดตันได้ง่ายๆอย่างน้องโก้เนี่ยนะครับใช้แล้วรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีการอุดตันเกิดขึ้นนะครับเพิ่มมากขึ้นหรือว่าลดน้อยลงอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์นะครับจากที่น้องโก้ได้ใช้เจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้รู้สึกว่าผิวมันดูใสขึ้นนะครับมันดูขาวขึ้นต้องบอกว่าขาวเลยจริงๆนะครับตอนนี้น้องโก้รู้สึกว่าหน้าตัวเองเนี่ยขาวกว่าคอไปแล้วนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับมันเป็นผลที่ทำให้ผิวหน้าของเรานะครับดูกระจ่างใสขึ้นดูขาวขึ้นแล้วก็ลดในเรื่องของจุดด่างดำรอยสิวต่างๆของน้องโก้นะครับรู้สึกว่ามันค่อยๆจางลงนั่นเองครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นสิ่งที่น้องโก้เห็นแล้วว่ามันมีประสิทธิภาพมากจริงๆนะครับในเรื่องของการทำให้ผิวหน้าเนี่ยดูสว่างดูกระจ่างใสขึ้นมากๆครับต่อมานะครับสำหรับ step ที่3นะครับนั่นคือ Moisturizer นั่นเองนะครับน้องโก้เลือกใช้เจ้าตัวนี้ครับ Dermasensa A plus E Oil Free Moisture นั่นเองครับเจ้าตัวนี้นะครับเขามีคุณสมบัตินะครับที่มีส่วนผสมของวิตามิน A วิตามิน E แล้วก็มีสารสกัดจากทะเลนะครับช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวเนี่ยนะครับดูชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นสูตรที่เหมาะสำหรับคนที่ผิวมันแล้วก็เป็นสิวอีกด้วยครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวน้องก็จะลองบีบเนื้อเขาให้ดูนะครับว่าเนื้อเขาเป็นแบบไหนนะครับนี่เนื้อของเขานะครับจะเป็นเนื้อเป็นแบบว่าคล้ายๆเจลเจลครีมครีมนิดนึงนะครับแล้วเวลาทาลงบนผิวเนี่ยสามารถเกลี่ยได้ง่ายนะครับแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้อย่างดีมากๆครับคุณผู้ชมแต่สิ่งที่ชอบมากๆเลยคือเจ้าตัวเนี้นะครับเขาสามารถซึมลงผิวได้อย่างรวดเร็วนะครับไม่เหลือความมันวาวไม่เหลือความเหนียวเหนอะหนะแล้วก็รู้สึกว่าสบายผิวหลังจากใช้อีกด้วยนะครับฉะนั้นมันจึงเหมาะสำหรับคนที่ผิวมันแล้วก็เป็นสิวมากๆครับสำหรับผลลัพธ์นะครับจากที่น้องโก้ได้ใช้เซตสกินแคร์ทั้ง3 item นี้จากแบรนด์ Dermasensa นะครับตั้งแต่ Cleanser นะครับมาเซรั่มวิตามินซีแล้วก็เจ้าตัว Moisturizer เนี่ยนะครับน้องโก้ได้ทดลองใช้แค่ 3 ตัวนี้จริงๆนะครับมีที่เพิ่มเข้ามาก็คือเจ้าตัวกันแดดที่ไม่ได้ใช้ของเขานั่นเองนะครับแต่ทั้ง 3 ตัวนี้น้องโก้ได้ใช้มาเต็มๆ 2 สัปดาห์เลยนะครับแล้วรู้สึกว่าผลลัพธ์นะครับจากผิวเนี่ยนะครับคุณผู้ชมน่าจะเห็นว่าผิวหน้าน้องโก้มันดูขาวขึ้นจริงๆนะครับตอนนี้ยังรู้สึกว่าตัวเองหน้าขาวกว่าคอเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็แนวโน้มในเรื่องของเรื่องสิวเนี่ยนะครับน้องโก้รู้สึกว่ามันลดลงนะครับมันเกิดการอุดตันได้น้อยลง แล้วพวกสิวอุดตันใหม่เนี่ยนะครับน้องโก้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับในเรื่องของหน้าขาวกระจ่างใสเนี่ยคุณผู้ชมเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วครับว่าผิวหน้าน้องโก้ดูขาวขึ้นนะครับดูกระจ่างใสขึ้นแล้วก็พวกรอยสิวพวกจุดด่างดำเนี่ยมันดูจางลงได้อย่างเยอะมากเลยทีเดียวครับถ้าใครสนใจนะครับน้องโก้แนะนำเลยนะครับให้ไปลองกันเลยนะครับทั้ง 3 ไอเทมนี้เดี๋ยวน้องโก้จะทิ้งข้อมูลนะครับลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับลองไปดูกันที่ description box กันแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการใช้นะครับเจ้าสกินแคร์3ไอเทมนี้นะครับน้องโก้อยากจะบอกว่าถ้าใครที่ติดตามเนี่ยนะครับน้องโก้จะใช้แค่เจ้าตัว 3 ตัวนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้เจ้าตัวไอเทมอื่นเลยนอกจากที่เพิ่มเข้ามาก็คือกันแดดที่เราไม่มีนั่นเองนะครับสำหรับ 3 ไอเทมนี้นะครับในตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนน้องโก้จะใช้แบบนี้นะครับคือตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนจะล้างหน้าด้วยเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็แนะนำใครที่แต่งหน้านะครับให้เช็ดเมคอัพรีมูเวอร์ก่อนนะครับแล้วค่อยมาใช้เจ้า cleanser ตัวนี้นะครับแล้วก็ค่อยตามด้วยเจ้าตัวเซรั่มวิตามินซีทั้งเช้าและก่อนนอนเหมือนกันนะครับใช้ประมาณ 2 ปั๊มนั่นเองครับและหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เราบำรุงผิวด้วยเซรั่มไปแล้วเราก็ค่อยมาตามด้วยเจ้าตัวมอยเจอไรเซอร์เพิ่มความชุ่มชื้นกักเก็บความชุ่มชื้นนั่นเองครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันมากๆนะครับก่อนจะไปนะครับน้องโก้ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้น้องโก้ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย